สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ RineFine Channel ตอนนี้อยู่กันในช่วงคุยกันชิวๆนั่นเองนะครับ อ่า ก็คุยกันชิวๆสัปดาห์นี้กับผมก็มากันในเรื่องที่กำลังมาแรงในชั่วโมงนี้เลยครับสำหรับเรื่อง Hunger คนหิวเกมกระหายนั่นเองนะครับ อ่า ก็ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ RineFine Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ โอเค ก็มากันอีกครั้งนะครับสำหรับคุยกันชิวของเรา วันนี้ครับมากันในเรื่องของ Hunger ที่กำลังมาแรงนะในช่วงนี้เป็นหนังไทยนะครับใน Netflix ก็ผมก็บอกก่อนเลยนะครับว่าใครที่อยากจะหาหนังแบบว่าหนังออกจากตลาดของหนังไทยนะครับ ตลาดหนังไทยคืออะไรคืออันนี้ผมคิดเอาเองนะ ตลาดหนังไทยเนี่ยมันจะมีพวกแบบว่าหนังผีหนังตลก หนัง love comedy นะเนี่ยมันมีจะมามีจำพวกเนี้ย ผมคิดว่านี่คือหนังตลาดไทยที่มันก็จะมีเยอะแล้วก็เกลื่อน <coughs> แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็คือจะเป็นคนละแบบกันเลยนะครับ ก็ใครที่อยากจะหาเรื่องที่มันไม่ใช่แบบหนังตามตลาดแต่ก็เรื่องนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ก็ไปดูได้หรือใครที่ชอบในการดูดูคนทำอาหารดูรายการทำอาหารอะไรเงี้ยอันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ ก็ดูดีใช้ได้เลยครับสำหรับเรื่องทำอาหารในเรื่องนี้นะ อืมนะเราก็มาคุยกันเรื่อง Hunger กันดีกว่านะครับ ก็ Hunger นี่ก็เป็นหนังไทยนะครับที่เอ่อดูดีในพอสมควรเลยนะครับผมผมตอนแรกนะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจดูเรื่องนี้หรอกเอาว่าตามตรง ผมก็เห็นกระแสแล้วล่ะว่าเอ้ยโอ้โหมาแรงใน Netflix ขึ้นอันดับหนึ่งอันดับสองอะไรเงี้ยนะผมก็แบบเออก็ก็หนังไทยอ่ะผมผมก็แบบผมจะเมินๆแล้วก็อะไรเงี้ยนะครับนะแต่ว่าพอพอดีที่บ้านเปิดดูก็เลยไปนั่งดูด้วยนะครับ ก็ถือว่าเกินคาดผมประมาณหนึ่งนะครับ เกินคาดผมประมาณหนึ่งแล้วก็ทำได้โอเคทั้งงานภาพแสงสีเอ่อหรือว่าการใช้ใช้เอฟเฟกต์หรือว่าเนื้อเรื่องนี่ก็พอโอเคนะครับ อืมแต่ว่าผมรู้สึกนะครับ ไม่ได้รู้สึกหรอกก็ผมก็ว่าไม่รู้ว่าเขามีแรงบันดาลใจหรือว่าอะไรนะครับกับเรื่อง Hunger เนี่ยว่าเขามีอะไรกับเรื่อง Whiplash หรือเปล่านะครับอ่าใครเคยดูเรื่อง Whiplash นะครับก็ก็จะเป็น Whiplash คืออะไร Whiplash คือหนังหนังเกี่ยวกับตีกลองนะครับเป็นหนังตีกลอง แล้วก็เป็นแบบดนตรีแจ๊สอะไรเงี้ยครับตีกลองแล้วแบบว่าตัวละครในเรื่อง Hunger หรือว่าตัวละครในเรื่อง Whiplash เนี่ยหลายๆหลายๆตัวนะแทบจะเหมือนกันเลยนะครับอืมผมก็ไม่รู้ว่าเขาได้แรงบันดาลใจจากเรื่อง Whiplash หรือว่าอะไรนะครับ หรือผมคิดเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครใครคิดแบบผมก็มาเมนบอกได้นะครับ แต่ว่าผมสำหรับผมนะ ผมดูเรื่อง Hunger ไปผมก็เปรียบเทียบกับเรื่อง Whiplash ไปนะครับ ก็เลยนี่ก็เป็นนิสัยเสียของผมอย่างหนึ่งนะครับก็คือแบบว่าผมเปรียบเทียบแบบว่าดูดูอยู่ยังยังจะสืบไปเปรียบเทียบกับเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับนะแบบว่าดูไปเปรียบเทียบไปมันก็เลยแบบว่าจะบั่นทอนเรื่องนี้ซะหน่อยนะครับ อืมก็ โอเคก็ผมผมว่านะ ผมว่านะ Hunger เนี่ยทำได้ดีไหมทำได้ดีครับ แต่ถามว่าเท่า Whiplash ไหม ผมว่า Whiplash ยังสูงกว่าเยอะนะครับ อืมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบนะผมก็ไม่ไม่ได้อยากจะเปรียบเทียบหรอกเอาว่าตามตรงแต่ว่าอดคิดไม่ได้มันอดคิดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับเรื่อง Hunger กับ Whiplash นะผมว่ามันมันมันมีจุดที่คล้ายกันจนเกินเกินเหตุด้วยซ้ำนะครับ แบบว่าเนื้อเรื่องก็ใกล้ๆกันตัวละครก็ใกล้ๆกัน กิริยาท่าทางอะไรเงี้ยใกล้ๆกันอีกนะครับอืมคือแบบว่าตัวละคร ของเชฟพอลใน Hunger แม่งไม่ได้ต่างอะไรกับ อ่า อาจารย์อาจารย์หัวโล้นสุดโหดจาก Whiplash เลยครับประมาณนั้นนะนะผมก็เทียบเทียบไปเองนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Whiplash กับ Hunger ก็ข้ามไปนะครับ อีกเรื่องนึงที่ผมจะพูดก็คือ เรื่องของ เอ่อรายชื่อ คนเขียนบทละกันนะครับคือคือคนเขียนบทเรื่องนี้เนี่ยสำหรับ Hunger เนี่ยคือคุณคงเดชนะครับอ่า คุณคงเดชก็จริงๆหนังแกหลายๆเรื่องเนี่ย ที่ผมเคยดูนะอันนั้นคืออันนี้คือแกเป็นคนเขียนบทใช่ไหมไม่ได้มาลงมากำกับใช่ไหมสำหรับ Hunger เนี่ยอ่าถ้าถ้าเขียนบทอย่างเดียวผมว่า แกเป็นคนทำหนังทำหนังดีนะครับทำหนังเก่งแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยหนังที่แกทำเนี่ยจะไม่ค่อย ว่าตามตรงนะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ นะครับอืมไม่ว่าจะเป็นเรื่องล่าสุดนะครับเรื่องแอน หรือว่าเรื่องก่อนหน้านี้ ก่อนแอนก็จะเป็นเรื่อง Where We Belong อะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบว่า คือแกเป็นคนทำหนังดีไหมทำหนังดีนะครับแต่ แต่ถ้าทำให้คนปกติดู เข้าใจยากนะครับ ถามว่าเข้าใจได้ไหมเข้าใจได้แต่เข้าใจยากไหมยากมาก ครับประมาณนั้นนะครับแต่ แต่พอมาเป็นเรื่องนี้เนี่ยแกเป็นคนเขียนบทใช่ไหมแล้วก็ให้อีกอีกคนนึงกำกับนะครับก็ถือว่าโอเคนะ โอเคนะเรื่องนี้ก็บท บทโอเคนะครับบทพูดตัวละครอาจจะไม่ไม่เยอะ สำหรับผมนะผมคิดว่าบทบทพูดไม่ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็มีการ สร้าง Impact การวางตำแหน่งอะไรค่อนข้างโอเคนะครับผมว่าใช้ได้เลยนะแล้วก็มีการเสียดสีสังคมอ่าอันนี้อันนี้คือเรื่องปกติของ ของหนังคุณคงเดชนะครับคือการเสียดสีสังคม แบบว่า จิกกัดสังคมในยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยครับนะคือแบบว่าอันอันเนี้ยแกทำดีแกทำเก่งมาก จุดเนี้ยนะผมก็ต้องชื่นชมแล้วก็หนังเรื่องนี้ครับผมก็ชื่นชมในอีกหลายๆหลายๆด้านนะนะทั้งตัวของนักแสดงเองอ่านักแสดงแสดงโอเคทุกคนนะครับทุกคนเลย อ่าผมก็ไม่นับพวกคนรับเชิญอะไรเงี้ยครับนะแต่ว่าแสดงดีเกือบเกือบทุกคนเลยนะครับบางคนก็เออไม่ไม่ได้มีบทพูดเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ เล่นได้โอเคนะครับ ตามตามตำแหน่งที่ตัวเองได้เล่นอะไรเงี้ยก็ถือว่าเล่นดีกันนะครับ อืม ก็นักแสดงก็มากฝีมืออยู่แล้วนะครับสำหรับ ตัวนางเอกกับผมจำชื่อไม่ได้ครับขออภัยแต่ว่าคนนี้เนี่ยเขา เขาแสดงเก่งอยู่แล้วนะครับ ก็แน่นอนแหละอ่ะนี่ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่อง Hunger ผมให้คะแนนกันหน่อยดีกว่าแล้วกันนะครับนะสำหรับเรื่อง Hunger คนหิวเกมกระหาย ผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด คะแนนเต็มสิบครับผม อ่าก็ เจ็ดจุดเจ็ด คะแนนเต็มสิบก็ถือว่าเยอะไหม ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าใครที่อยากหาหนังที่แบบว่า แบบจริงจังสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ มีความออกตลาดจากประเทศเราก็ถือว่าเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์นะ ผมก็แนะนำให้ไปดูกันนะครับสำหรับเรื่อง Hunger ใน Netflix นะ ดูแบบถูกลิขสิทธิ์ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่อง Hunger ผมก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับนะ โอเค ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของคลิปวิดีโอในวันนี้แล้ว ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แรงเป็น Channel เป็นแรงใจผมด้วยนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้ครับผมผมก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะ ไม่ว่าใครที่เป็นทุกข์อะไรในชีวิตนะครับร้อนทนร้อนใจ หรือว่าอะไรนะ ผมก็อยากให้ภาพยนตร์เหล่านี้เนี่ย คอยอยู่เป็นเพื่อนคุณ คอยสร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้าไลไฟ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าไว้เจอกัน บาย